สวัสดีค่ะ มุกนันนิชานะคะหรือว่ามุก The star10 ค่ะ ก็วันนี้นะคะ มุกจะพามาดูกิจกรรมยามว่างของมุกนะคะ คือวันนี้จริงๆมีงานแต่ว่ามาใกล้มากที่นี่นะคะสำหรับการยิงธนูจริงๆเป็นครั้งแรกค่ะ ก็วันนี้ได้ข่าวว่ามีครูฝึกมาด้วย อยากจะรู้ว่าครูก็จะช่วยสอนยังไงกับมือใหม่นะคะ อยากลองมานานมากๆ
สวัสดีครับ ผมจิตรกรผู้ประดิษฐ์ ชื่อเล่นชื่อนกก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นี่
ด้วยความที่มุกเป็นมือใหม่ค่ะ อยากจะให้ครูแนะนำหน่อยค่ะว่าต้องเริ่มยังไงทั้งตัวอุปกรณ์แล้วก็วิธีการ
อ๋อได้ครับผม เริ่มจากอุปกรณ์นะครับ นิ้วกลางข้างขวา ครับ มาเริ่มเลย ขั้นแรกเลยคันธนูจะมี3ประเภท
ค่ะ
ประเภทแบบนี้เรียกว่า recurve ที่ใช้สอนนะครับ เป็นคันธนูโค้งกลับอย่างนี้มีส่วนเล็งใช้ส่วนเล็งทุกครั้งในการเล็งเท่านั้น อีกประเภทหนึ่งคือ traditional เพราะฉะนั้นจะไม่มีส่วนเล็งใช้แขนชาติยานในการเล็ง
เป็นแบบแรกของโลกอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใช่ครับมันจะโบราณโบราณนิดนึงอีกประเภทหนึ่งคือ compound แบบเป็นรอบบนล่าง ใช้ในการพลิกตัวชกกำลัง เขาจะหนักแค่ช่วงเบามากตอนแรกนะครับแต่ไงก็ตามข้อห้ามของคันธนูทุกประเภทนะครับ จะห้ามน้ำสายเปล่า และห้ามปล่อยสายเปล่าโดยไม่ใส่ลูกธนูถ้าเราไม่ใส่ลูกธนูก็จะตีกลับไปที่ตรงปีกธนูหรือลิ้มตัวนี้ทำให้แตกเสียหายได้
อ๋อถึงลองแค่ครั้งแรกครั้งเดียวก็แตกได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ควรที่ไม่ควรที่จะเพราะเราจะล้มได้ง่าย
ค่ะ
ในการจับคันเราใช้ช่วงอุ้งมือฝั่งนี้เท่านั้นในการจับคันนะครับช่วงอุ้งมือฝั่งนี้
ค่ะ
จะไม่เกิดการใส่ลูกธนูเวลายิงนะครับจะวางไว้ตัวลูกธนูไว้ตัว arrow rest ตัวนี้
ค่ะ
จะล็อกใส่ระหว่างสุปุ่มน้ำพอยเข้ามา อันนี้เข้าให้ใส่ดังแก๊กเข้ามาเลยนะครับ
อืม
การเกี่ยวซ้ายเราใช้3นิ้วเกี่ยวสายธนูเท่านั้น3ขึ้นน้ำสายไม่ดัดเข้ามา
อ๋อ เสีย
4คือปล่อย มือลูกคอ
น้ำมาอย่างนี้ก็ปล่อย
ใช่แล้ว5คือค้างผ้าไว้หรือ follow through
โฟลถือ
ใช่แล้ว ของเขา3คือดึงมากับเด็ก ปกติสนามเราจะมีเวลา 240 วินาที
ค่ะ
ในการยิงแต่ละรอบนะครับ เราจะยิงพร้อมกันเก็บลูกพร้อมกันคนทุกคนอยู่ในเส้นหมดแล้วอยู่ในเส้นยิงหมดแล้ว จะมี10วินาที10วินาทีแรกคือการเข้าที่ยิง นะครับ พอหมด10วินาทีนั้นจะมีออดหยอดดังๆ แล้วจะมี240วินาทีนับถอยหลังคือยิงได้ นะครับ พอหมดเวลา240วินาทีปุ๊บจะมีออดหยอดดังๆคือเก็บลูกนะครับขั้นแรกในการถอน
ค่ะ
ข้อควรระวังคือเราจะไม่หลังธนู พอดึงขึ้นมาเส้นตัวเราเจ็บปั๊มมือข้างเดินนำเป้าไว้กันเป้าล้มไว้นะครับ
การเป้าล้มไว้
ข้างหนึ่งคว่ำมือลงแบบนี้ดึงโคนลูก ไม่ดึงปลายลูกธนู
ค่ะ
เดี๋ยวหมุนลูกธนูอาจจะหักได้เช่นกันนะครับ ดึงแบบนี้มันตรง
อย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ
เวลาเราปลูกผักสูงเฟิร์นเราต้องดึงอ่ะ ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับการยิงธนูของมุกวันนี้จัดได้ว่าสนุกมากแล้วก็คิดแล้วแหละว่าถ้าเราได้ลองเล่นเนี่ยจะต้องถูกใจแน่ๆแล้วก็คิดว่าน่าจะมาอีกเรื่อยๆเดี๋ยวลองโทรถามพี่ชลีน <laughs> ค่ะนั้นก็ขับประจำที่นี่มั้งรู้สึกพอทุกคนก็พูดถึงอย่างเงี้ยค่ะเคยเห็นพี่ชลีนเอาลง IG ด้วยค่ะก็วันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะต้องขอบคุณสถานที่ก่อนค่ะ Actually Thai ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณครูฝึกมากๆนะคะที่บากบั่นผจญภัยอะไรก็แล้วแต่กับนักเรียนคนนี้ <laughs> โอเคฝากด้วยนะคะเพลงชีวิตที่ไม่มีเธอค่ะเป็นซิงเกิลแรกของมุกเลยเป็นเพลงประกอบละครเรื่องอนินทิตาด้วยแล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพลงมาเก็บกันไว้ได้ที่ดอกจัน 1230055 iTunes Store หรือว่า KKBOX ก็ได้ค่ะ MV ก็ออกแล้วด้วย youtube.com/gmmgrammyofficial ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ